วันนี้เป็นวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เป็นวันพระใหญ่ เดือนสองดับ แรมสิบสี่ค่ำเป็นวันอุโบสถ เมื่อเช้านี้ก็เป็นวันตรุษจีนของเขาอีก <coughs> เป็นวันไหว้เจ้า แล้วก็พร้อมกันพวกเราก็ได้ ขึ้นไปมอบพระ วัดป่าหลุบเหลา ที่เจ้าภาพ ก็มาถวายคุณภูนศรีกับลูกๆ ที่เป็นน้องของน้องสาวของคุณหมอเป็นศรี ได้ถวายมอบเมื่อเช้าเนี่ยเรียบร้อยแล้ว <coughs> กับคณะสงฆ์ จากนั้นก็ได้ลงมา ตามปกติพวกเราก็ลงอุโบสถเที่ยง เที่ยงวัน ก็ลงอุโบสถ แต่วันนี้มันมีปัญหามี เรื่องภาระที่เกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้อง กับเรื่องเกี่ยวกับพระประธานพวกเราก็ได้ย่นเวลา ลงมาอุโบสถประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมง เพิ่งสวดปฏิโมกข์จบลงสักครู่นี้ <coughs> พวกเราได้ฟังพระปฏิโมกข์เป็นการทบทวนศีล ทุกสิบห้าวันกลึงเดือนปลายเดือน แต่ปัจจุบันนี้เราก็ได้ฟังจบลงไปแล้ว อันนี้คือหน้าที่ของพระ พระสงฆ์ ผู้อยู่ข้างในรักษากฎระเบียบวินัย ถ้าว่าพระสงฆ์ไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีวินัย ก็จะเรียกพระสงฆ์ได้อย่างไร จะเรียกว่าพระได้อย่างไร ก็เหมือนเป็นฆราวาส ในเมื่อเรามีศีลมีวินัยมีกฎระเบียบ ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะ พระพุทธเจ้าวางไว้อย่างไร พวกเราก็ยึดแนวแถว ที่พระพุทธเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินมา เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน จะเป็นพระนะ อย่าย่อหย่อนในหลักธรรมวินัย สิ่งไหนที่มันผิด ศึกษาแล้วว่ามันผิดอย่าทำให้เคารพกฎกติกา อาบัติเล็กอาบัติน้อยอาบัติใหญ่เราให้ศึกษา ไม่ใช่ว่าเราเราเข้ามาแล้วจะรู้ทั้งหมดไม่ใช่นะ เราต้องศึกษาเหมือนกับกฎหมายบ้านเมือง กฎหมายบ้านเมืองก่อนที่เราจะรู้กฎหมายเราก็ต้องเรียนต้องอ่านต้องศึกษา จึงจะรู้กฎหมาย แต่เราก็ไม่ถึงกับรู้ในรายละเอียดทุกอย่าง ตัดสินคดีความ ขนาดนั้นก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ให้รู้ว่าอันไหนมันผิดกฎมันหนัก หนักเบา อันไหนโทษประหารอันไหนโทษจำคุก เราก็ได้ให้ศึกษา ฝ่ายพระก็เหมือนกัน โทษประหารของพระมี ถ้าว่าทำผิดลงไปแล้ว แปลว่าขาดจากการเป็นพระ มันเมื่อขาดจากการเป็นพระแล้ว ถึงจะบวชอีกก็ไม่เป็นพระ เพราะอะไร เพราะ ตัด เหมือนกับตาลต้นตาลต้นมะพร้าว ที่มันยอดด้วนแล้วนะที่มันคอปัดมันขาดแล้วนะมันเน่าแล้ว มันไม่มีโอกาสที่จะงอกเงยขึ้นอีกต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวต้นนั้น ไม่มี ต่อหน่อต่อแขนงขึ้นมาอีกเหมือนต้นไม้อย่างอื่น นี้ก็เหมือนกันชีวิตของพระ ถ้าหากว่าขาดจากการเป็นพระโทษประหารแล้ว หมดโอกาสทั้งชาติทั้งชีวิต และก็พร้อมกัน ก็จะได้รับบาปกรรมอันหนัก ไปตกนรกหมกไหมไปอีกเพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เราเข้ามาบวชเราต้อง เคารพกฎกติกาเคารพหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เพราะเขาเราเข้ามา เราเข้ามาศึกษาเราเข้ามาว่าเราจะปฏิบัติได้ เราจึงเข้ามาอยู่ในจุดนี้ ถ้าเราไม่สามารถที่จะมาอยู่ในจุดนี้ไม่สามารถจะปฏิบัติได้ เราก็พิจารณาตัวเองว่าข้าไม่มีความสามารถ เพราะอะไรเหมือนกับนักฟุตบอล เหมือนเราจะเข้าไปเตะฟุตบอล เราก็ต้องเชื่อในกำลังของเราว่าเราเข้าไปเตะได้ไปแข่งเขาได้ อย่างน้อยก็ถึงยังไงก็นะไม่แพ้ใคร อยู่ในแนวหน้า เรายังค่อยเข้าไปแต่ที่ยังไงมลอกงอกง่อย หมดกำลังแล้วจะไปเตะฟุตบอล เราจะไปเตะได้ยังไงเพราะเราหมดสภาพ นี้คงเหมือนกัน เรา ไม่สามารถที่จะรักษาหลักพระธรรมวินัยได้อันนี้เราไม่ได้ว่า จกเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่า สิ่งไหนก็ตามแต่ต้องดูมองดูตัวเองว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้เข้มแข็งเป็นผู้ซื่อสัตย์ เป็นผู้ซื่อตรงต่อหลักพระธรรมวินัย จะจึงหูหนวกตาบอดขี้ร้ายขี้เลขนาดไหนก็เถอะ แต่ข้าพเจ้าจงรักภักดีต่อหลักพระธรรมวินัย เป็นผู้ปฏิบัติตรงต่อหลักพระธรรมวินัยเป็นผู้ซื่อสัตย์ต่อหลักพระธรรมวินัย เป็นผู้ซื่อสัตย์ต่อหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามแนวแถว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปฏิบัติมาให้พวกเรานึกในใจอย่างนั้น นี่แหละถ้าว่าเรา มีความเชื่อมั่นมีความตั้งใจอย่างนั้นแล้วอยู่ณสถานที่ใด ร่มเย็นเป็นสุขเพราะเราอยู่ในหลักพระธรรมวินัย นึกขึ้นมาเวลาใดก็ยิ้ม ยังยินในจิตใจ ไม่ได้ สงสัย ในความชั่วของตนเองที่ได้กระทำลงไป เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ บวชเข้ามาทั้งทีให้รักษาหลักพระธรรมวินัย ให้พวกเรานึกดูว่า นี่แหละเข้ามาบวชในคราวนี้ครั้งนี้นะมาบวชในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อย่างพวกเราบวชนักบวชอาชีพเนี่ยให้ข้าว่าเรามีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจจริง จะปฏิบัติเพื่อหาทางพ้นทุกข์ เราเชื่อในพระธรรมคำสอนของพุทธะ แนวแถวของพุทธะพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างไรเราเชื่อแนวทางของท่าน เราจึงได้บวชบวชเข้ามาแล้วก็ค้นคว้าศึกษา พระพุทธเจ้าว่าสาระของชีวิตคืออะไร อะไรคือประโยชน์ของชีวิต ชีวิตนี้คือ ที่มีคุณค่าจริงนั่นคืออะไร พระพุทธเจ้าที่ท่านถอนถามสอนเราสอนเราให้เรานึกดูสิ ชีวิตของเราที่มีคุณค่านั่นคืออะไร อยู่กินเป็นวันๆอย่างนั้นใช่ไหม หรืออย่างเป็นฆราวาสอย่างนั้นใช่ไหมหรือเราเป็นพระ อยู่เป็นวันๆพูดคุยเป็นวันๆเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ดูดูแล้วมันหาสาระไม่ได้ทั้งหมด ตามที่เราได้นึกดู พอนึกขึ้นมาก็ตามจนสุดว่ามันเป็นประโยชน์อะไร ในการนึกคิดการกระทำอย่างนั้น ถ้าเรานึกคิด ดูให้สุดไปสุด ในเรื่องนั้นๆแล้ว มันหาสาระประโยชน์ไม่ได้อย่างจริงๆอย่างหาสาระประโยชน์ไม่ได้ จริง เพราะนั้นสาระของชีวิตที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสนั้นคืออะไร ท่านว่าให้พวกเราค้นคว้าศึกษา ชำระใจของตนเอง ให้หมดจดจากกิเลส เพราะกิเลสภายในใจของเราเนี่ยทำให้เรา เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ลุ่มลุ่มดอนดอนสูงสูงต่ำต่ำ พอไม่หมดกิเลสเกิดมาอีกเกิดชาติหน้าอีกถ้าเราถลำ ถลำทำกรรมชั่ว กรรมชั่วให้ผลตกต่ำ ถ้าเราทำกรรมดี กรรมดีให้ผลก็ไปในทางสูง แต่ที่ยังไงกิเลสภายในใจของเรายังไม่หมดจึงกลับมาเกิดอีก พอกลับมาเกิดอีกอันไหนคือสาระของชีวิต ก็ทำมาค้าค้าขาย <coughs> อยู่กินเป็นวันๆอย่างผู้เมื่อเช้าน่ะไปบิณฑบาตถึงจะอาหารอร่อยอร่อยถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไง เราทานอาหารก็ไปแล้วก็ถ่ายออกเมื่ออื่นเช้ามาก็ไป มาเอาบิณฑบาตมาฉันเอง มาฉันเอง ก็ถ่ายออกอีกแล้วก็ไปฉันอีก อันไหนคือสาระของชีวิตเนี่ยพอผลที่สุดก็แก่ไปเรื่อยๆเป็นวันๆไป <coughs> ชีวิตของเราแก่ไปเป็นวัน ผลที่สุดก็ <coughs> ถึงจุดจบของชีวิตคือความตายเข้ามาถึง มาพิจารณาดูซิว่าอันนั้นอันไหนคือสาระของชีวิตที่เราได้นะคืออะไร เราอยู่เป็นวันๆเราได้คืออะไร กันนอกเหนือจากที่ทำจิตใจให้เป็นสมาธิ นอกเหนือจากทำจิตใจให้หลุดพ้นจากอาสวะ อาสวะกิเลส พิจารณาเป็นเปาะๆเป็นขั้นๆ <coughs> กลั่นกรองไตรตรองด้วยสติด้วยปัญญาของเราแล้ว มันหาสาระประโยชน์ไม่ได้จริงๆชีวิตประจำวันของพวกเราเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ เราเป็นนักพรตนักบวชเราต้องพิจารณาดูให้ถี่ถ้วนถ้วนที ในการเป็นอยู่ของเรา อันไหนคือสาระของชีวิต ที่เราจะต้องได้ <coughs> ที่พระพุทธเจ้าที่ท่าน ชี้นำบอกกล่าวก็คือเรื่อง ให้ชำระใจ นั่งสมาธิ ให้มีสติสัมปชัญญะอย่างที่หลวงพ่อได้พูดให้ฟัง ถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจขึ้นมามากเท่าไหร่ยิ่งขาดทุน ถ้าหากว่าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเอง นั่นแหละ <coughs> เราพยายามทำกำไรขึ้นมา ถ้าเราไม่ขาดสติสติไม่ขาดจากใจของเราเฉลยนั่นแหละ วันหนึ่งหนึ่งเราได้กำไรเพราะนั้น เราหากำไรชีวิตหรือว่าหากำไรที่เป็นนักพจน์นักบวชเนี่ย ให้ดูตนเองนะพระลูกพระหลานทั้งหลายนะ ถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจวันนี้ไม่เคยคิดนั่งสมาธิเลยนั่นแหละขาดทุนป่นปี้วันนั้น <coughs> หาคันหาความขาดทุน ที่ไหนดู ตาวันนี้เออตั้งแต่ตื่นมาเรามีสติสัมปชัญญะ กำหนดลมหายใจเข้าออกหรือว่าการกำหนดการก้าวเดินของเรา สติของเราดีวันนี้ นึกคิดเรื่องอะไรใจของเราทันอารมณ์อารมณ์เข้ามาเนี่ยเราทันหมด มันนึกคิดเรื่องอะไรเนี่ย นั่นแหละวันนั้นแปลว่าวันได้กำไรสำหรับพวกเรา เพราะนั้นให้พวกเราอย่าขาดทุนแต่ละวี่แต่ละวันให้ดูตนเอง ไม่มีใครที่จะดูรู้ยิ่งกว่าตัวของเราแต่ละองค์แต่ละท่านเพราะนั้นให้พวกเราดูนะ ดูใจของเราให้ชำระ กิเลสเมื่อจิตใจเป็นสมาธิดีสติของเราดี เรามีความเพียรมีสติดี สติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองจากนั้นก็เมื่อสติเราเป็นสมาธิดีแล้ว เรานำมาพิจารณาทางด้านปัญญาการกรองไตร่ตรองเหตุและผล ก็จะเห็นอนิจจังของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์ อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราร่างกายสังขาร มันจะยืนนานไปสักเท่าไหร่อีกสักวันหนึ่งจะต้องทิ้งทั้งหมด ทิ้งขนาดร่างกายขนาดร่างกายของตัวเองยังทิ้ง วัดวาศาสนาบริษัทบริวารหมู่พวกเพื่อนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย จะไม่ทิ้งอย่างนั้นเหรอร่างกายของเราก็ยังทิ้งทิ้ง ยังเอาเผาไฟทิ้ง นี่แหละ นะใจนะใช่ไหม ถามใจตัวเอง เออ ถ้าจิตใจของเราเป็นสมาธิจิตใจของเราเป็น เมื่อสติของเราอยู่กับตัวเองเป็นสมาธิอยู่แล้วเมื่อพิจารณามันก็เห็นจริง เพราะเอาของจริงมามาถามเอาของจริงมาพิจารณา เอาของจริงมาตั้งคำถามกับตัวเองมันจะไม่จริงได้อย่างไร เพราะนั้นก็ให้พวกเราทุกๆท่านนะตั้งใจภาวนา ในเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะเราพิจารณาเห็นใจของเรานะ เรื่องทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากใจทั้งหมดนะพาลูกพาหลานนะ ออกไปจากจิตจากใจทั้งหมด เรื่องทั้งหลายใจมันออกไปจากใจนั่น มันปรุงมันฟุ้งมันซ่าน ทำให้ตัวเองทุกข์ทั้งวี่ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีปรุงฟุ้งซ่าน อยู่ในจิตในใจมันออกไปจากใจทั้งหมด จากนั้นก่อนนั่นอ่ะมัน มัน ปรุงฟุ้งไปเพื่ออะไรมันตายไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม ร่างกายเนี่ยเป็นของเสร็จสวยงดงามอย่างนั้นใช่ไหม เเห็นไหมคนเฒ่าคนแก่แต่ก่อนเขาก็หนุ่มแน่นเหมือนกับเราใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้เป็นยังไงพ่อแม่ของเรา ญาติโกโหติกาของเรา เราจะไม่เป็น <coughs> อย่างท่านอย่างนั้นใช่ไหม เราพิจารณาดู ทีทวนทบทวน ทีทวนทบทวนเนี่ย เขาเราท่านเรา ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ มันมารวมอยู่ที่ใจทั้งหมดใจของเราเป็นผู้ก่อกุเรื่องขึ้นมาก่อเรื่องขึ้นมา เออ คล้ายๆกันนะมักใหญ่ไฟสูงขึ้นมาหลงตัวเองขึ้นมา กิเลสนะราคะโทสะโมหะ มันพยองพองตัวในจิตใจแล้วก็จากนั้นก็ออกลวดลายก็ทำให้ตัวเองทุกข์จิตทุกข์ใจ เพราะใจของเราไม่ทันใจของเรา ธรรมธรรมะไม่ทันกิเลส กิเลสมันออกล้ำหน้า ธรรมของเรา เขาขึ้นไปแย่งบนเก้าอี้ ใจของเราเหมือนเก้าอี้ตัวหนึ่ง ถ้าว่าเรามีธรรมเข้าไปนั่ง เราก็พิจารณาไล่กิเลสออกจากเก้าอี้ เราก็มีความสุขเย็นใจมีความสุขพิจารณาอะไรก็เห็นอรรถเห็นธรรม แต่เมื่อกิเลสเข้ามานั่งเก้าอี้ ไล่ ธรรมะคือหลักเหตุผลลงลงจากใจกิเลสขึ้นบัญชาใช่ไหม แน่จากนั้นหลังเราทุกข์ทั้งวี่ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีละใช่ไหม เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ เอาธรรมะเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจ จากนั้นกับพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอนิจจังทุกขังอนัตตา เรื่องทั้งหลายออกไปจากใจทั้งหมดนะดูใจ ดูผู้รู้ตัวนามธรรมตัวนี้สำคัญมาก แต่เรื่องกายเนี่ยเป็นเรื่องปลายเหตุนะแต่เรื่องตัวต้นเหตุจริงๆก็คือใจ เพราะนั้นให้พวกเราดูใจนะ ภาวนานะก่อนที่จะถึงดูใจได้นะ ต้องมีสมาธิก่อนนะ แต่ถ้ามาจิตใจของเราไม่มีสมาธินะ จิตใจปุงฟุ้งเออระเหยลอยลมทั้งวี่ทั้งวันไม่มีทางที่จะเห็นใจดวงนั้นได้ แต่จิตใจของเรามันเน่ง กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกมีสติสัมปชัญญะ ในเมื่อสติของเราดีแล้วล่ะเราจะมองย้อนเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจจะเห็นได้ชัดนะ พระลูกพระหลานนะ ตอนนี้ไปสวดท้ายปฏิโมกข์นะ อันนมายังบุทัสสะภะคะวะโตปุปปะภางกนมาการังกโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภาสิตามิดังเตนะภะคะวะ
ภะคะวตาชนะตาภัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ สัมปันนาสีราภิกขเววิหารธาสัมปันนาปาติโมกขาปาติโมกขาสังวรสังวุตาวิหารธาอาจารโกจรสัมปันนา อานุมาเตสุวัชเชสุภยาดัสสาวิสมาดายาสิกขาทาสิกขาปเดสุติ ตัสมาธิหัมเหหิสิกขิตบัง สัมปันนาสีราวิหาริสามาสัมปันนาปาติโมคาปาติโมคาสังวราสังวุตาวิหาริสามาอาจารโกจาระสัมปันนาอานุมัตเตสุวัชเชสุภยาดัสสาวิสมาดายาสิกขิสามาสิกขาปเรสุติ เอวันหิโนสิกขิตบัง
ชินดะโสตังปรกัมมะ
กาเมปนุนะพรหมณะนาปาหายามุนิกาเมเนกัตถมุปปัจจติกาติราเกกติราเทนังดังหาเมนังปรักเม สีวิโรหิปริปาโชปิโยอากิรติรชัง อากาตังดุกตังเสยโยปัชชาตปฏิดุกตังกาตัญจะสุกตังเสยโยยังกัตตวานานุตัมปติปุโสยธาลุขหิโตหัตถเมวานุกันตติสามัญญังดุปรามาทังนิรายายุปกันตติยังกินจิสิทธิรังกัมมังสังกิริขันจะยังวตังสังกัสสรังพระมจริยังนาตังโหติมหาปรันติ
ทังโคเตนะปังกวตา
ชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะ โอวาทาปาติโมขังติหิกาทาหิขันติปรมังตโปติติคานิพพานังปรมังวดันติพุทธานาหิปภาจิโตปรูปคาติสัมมโนโหติปรังวิเหตยันโต สัพพะปะปัสสะกรณังกุศลสุปสัมปดาสัจจิตตปริโยทัปปนังเอตังพุทธานาสาสนัง อนุปวาโดอนุปคาโตปาติโมกเขจะสังวโร มาตัญญุตาจะปัตตสมิงปันตัญจะสยนาสนังอาทิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานาสาสนันติ